นะ ประเด็นร้อนตอนนี้เลยนะ เพราะว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างในเรื่อง Maxx C ที่แบบอยู่ในกลุ่ม
อืม
แบบควรแบนไหมหรือไม่ควรแบน errata text ให้หน่อย
อืม
ช่วยทำให้มันปาได้ตอนอีกฝั่งไม่มีบอร์ดทีครับ เราไม่มีบอร์ดทีครับ อะไรเงี้ย
ช็อตเด็ดประเด็นร้อนนะครับ
เออ
เคยพูดในช่องไปแล้ว แต่พูดอีกทีก็ได้
อ่ะพูดมาเมื่อวานนั่นเองแต่เมื่อวานอ่ะพี่มาไม่ทันนะพี่อยู่แค่แค่ตอนท้าย
อ่า อ่า พูด พูดไปเมื่อวานนั่นแหละ แต่เอาจริงๆอ่ะ แนวคิดการแบน ที ซี จี อ่ะ เอ้ย แนวคิด Maxx C มันมาจาก ที ซี จี นะ การแบนพวกเนี้ย ต้นตอของเรื่องทุกอย่างเลย เพราะหนึ่งเลยคือ โอ ซี จี อยู่กับ Maxx C มานานจน มันเป็นเพื่อนรักเราอะ โห Maxx C คือแล้วอุ่นใจจัง
ๆใช่
อะไรแบบเนี้ย
ใช่
เพราะงั้นแนวคิดเนี้ยมันไม่ได้มาจากฝั่งเราหรอก บอกก่อน ที ซี จี กับ โอ ซี จี ต่างกันยังไง ที ซี จี คือ Trading Card Game ส่วน โอ ซี จี คือ Official Card Game นะครับ ซึ่ง โอ ซี จี เนี่ยจะเป็นฝั่งญี่ปุ่น โซน Southeast Asia อะไรพวกเนี้ยเล่นกัน แต่ฝั่ง ที ซี จี คือเขาจะเป็นพวกโซนยุโรปนะครับ format และวัฒนธรรมการเล่นของเขา มันแตกต่างกัน ซึ่งเขามองว่า Maxx C เป็นตัวที่ทำให้เกมไม่ balance แต่หลังจากแบน Maxx C ไป เขาต้องแบนการ์ดอะไรอีกมากมาย อันนี้เขาไม่ได้ผิดนะ แต่คืออย่างนี้ คืออย่างนี้เลย ญี่ปุ่นเป็นคนคิดเทคการ์ดตัวการ์ดทุกอย่าง และออกมาล่วงหน้า สาม เดือน และ ที ซี จี เป็นคนทำตาม ด้วย policy ทางด้านการเงินหรืออะไรก็ตามนะครับ ทำให้ญี่ปุ่นได้เป็นคนออกแบบการ์ดก่อน และการ์ดที่ญี่ปุ่นออกมา ออกแบบมาให้ environment ทุกอย่างมันอยู่ร่วมกับ Maxx C ได้ เพราะ Maxx C เป็นตัวคานอำนาจของเกมนะครับ การมี Maxx C ทำให้ deck combo อ่ะไม่ได้เก่งจนเกินไปนะครับ deck midrange ไม่ได้ over จนเกินไป คุณต้องเล่นอยู่ในจุดคุ้มทุนของคุณนะครับ และไม่ทำให้ deck control มีบทบาทเยอะเกินไปนะครับ Maxx C คือคานอำนาจทั้งสามอย่างนี้อยู่เลย การไม่มี Maxx C เนี่ย deck control จะกลับมา ถ้าแบนนู่นนี่นั่นไป
ขอบคุณครับ
สุดท้ายมันจะกลายเป็น format Mystic Mine ที่ deck control เล่นกัน เพราะงั้นถ้าไม่อยากให้เป็น format Mystic Mine การที่จะโดนแบนมันจะมากกว่านี้อีก ไม่ใช่แค่ Mystic Mine นะครับ หลายๆใบเลยที่อยู่ใน banlist ตอนนี้จะโดนแบนไปอีกหลายใบนะครับ และนั่นแหละมันจะทำให้การ์ดที่เขาคิดออกมาถูกเล่นไม่ได้เยอะขึ้น ดังนั้นการมี Maxx C อยู่นะครับ ผมมองว่ามันดีแล้ว มันอาจจะขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับ แต่ลองคิดดูดิ deck combo ตายให้เราไม่มี Maxx C หรือ Maxx C ไม่ resolve มันหนักขนาดไหน คิดว่ามันไม่ toxic กับ environment game หรอ อืม นั่นแหละครับ หรือ midrange อ่ะ ที่ได้ลำสบายจนโห resource ก็เยอะเคลียร์บอร์ดนี้ไป มันก็ยังกลับมาได้อยู่ดี อะไรแบบเนี้ย การแบน Maxx C อ่ะ สุดท้ายแบนไปพอแบนการ์ดตาม deck control ก็กลับมาเก่งอีก มันไม่มีอะไรที่อยู่ในจุด balance หรอก แล้ว game design มันจะทำงานยากนะครับ เต็มที่เลยคือ errata Maxx C ให้คนที่เล่นก่อนตั้งบอร์ดเสร็จแล้วปาไม่ได้ อืม
เออ
แต่เรามองเราเรามองนะอ่ะสมมติ อีกฝั่งเล่นก่อน อีกฝั่งปา Maxx C อัดเรา เราจะทำอะไรได้บ้าง เราหยุดเล่น แล้วโยน turn ให้เขาคืน สอง เราจะใส่สุด ถ้าเราเลือกใส่สุด
ก็ต้องปิด turn นี้
เราก็อาจจะชนะเขาได้ ก็ปิดไปเลย มันก็เป็นไปได้นะ เออ เพราะ deck มันก็ทุก deck อยากจะมาเล่นก่อน hand trap มันก็น้อย
ก็อยู่ที่ deck ด้วยว่า deck ที่ปา Maxx C เป็น deck อะไร
ใช่ เพราะงั้นอ่ะ ถ้า deck ที่ปา Maxx C มา เป็น deck แบบ midrange อะไรเงี้ย อาจจะหนักหน่อย เป็น combo อย่างเงี้ย ก็ใส่ตายไปเลย มันไม่มีกอกซ้อนหรอก แล้วก็ถ้าเป็น control อาจจะหยุดเล่น ให้เขาไม่บวกก็ได้ เพราะเขาก็ปาเพื่อให้เราหยุดนั่นแหละ โอเค แล้วหันมาดู deck เรา พอ deck เราอ่ะ เป็น deck combo เราก็ต้องเลือกที่จะใส่ตาย เพราะเราไม่มีเบรกอยู่แล้ว มันไม่ต่างกัน โดน Maxx C หรือไม่โดน ไม่ต่างกันหรอก สอง ถ้าเราเป็น deck midrange เราอาจจะโอเค เล่นอยู่ในจุดคุ้มทุน trade ของเขาไป หรือถ้าเราเป็น deck control เขาปา Maxx C มา ไม่เห็นเป็นไรเลยก็มาหมอบสู้ไปสิ นะครับ ทุกวันนี้ผมมองว่ามันไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ คนที่มองว่าเป็นปัญหาอาจจะมองกว้างกว่าผม หรืออาจจะมองแคบกว่าผมก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าแนวคิดเขาเป็นยังไงนะครับ แต่แต่ละคนแต่ละแนวคิดมันไม่เหมือนกันหรอก เออ แต่ถ้าเอาแค่สำหรับผม เพราะผมก็คิดแทนคนอื่นไม่ได้หรอก ถ้าแค่สำหรับผม การมี Maxx C มันดีอยู่แล้วนะครับ อืม ประมาณนั้นแหละ
อ่าประมาณนั้นเมื่อวานนักเล่นนักเล่นการกับน้องทีโน่อยู่นะครับแล้วก็มีฝรั่งเดินมาถามถามถามแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยพวกคุณใส่วัคซีนด้วยเหรอ
อืม
เขาบอกว่าใช่ครับพวกเราเล่น โอ ซี จี เขาก็บอกว่าเขาตกใจมากเลยนะครับที่เห็น โอ ซี จี ที่เห็นว่าเห็น banlist อยู่ใน deck เพราะลืมไปว่าทางนี้ก็เล่น โอ ซี จี กันแต่ว่าก็เลยบอกว่ามาเล่นก็เล่นได้แต่ว่า
อืม
Mystic Mine คืออะไรผมไม่รู้จริงๆอันนี้น้องไอซ์จะบอกไหมนะให้พี่บอกก็ได้
พี่บอกแล้วกัน Mystic Mine
อ่า Mystic Mine นะครับเป็นเวท field นะครับเวทที่คนกำลังเดินเข้าถ้ำสองคนนะครับแล้วก็คุกเข่านะครับบอกว่าการ์ดใบนี้จะพังนะครับก็ต่อเมื่อตอน end phase อ่าทั้งสองผู้ทั้งผู้เล่นทั้งสองคนนะครับมี monster เท่ากันก็ถ้าเอฟเฟกของการ์ดบอกว่าถ้าในกรณีที่ฝ่ายใดนะครับมี monster มากกว่านะครับฝ่ายนั้นจะไม่สามารถกด effect monster แล้วก็ไม่ไม่สามารถสั่งสั่งตีได้เนาะประมาณนั้น
อืม
คิดสภาพผมเห็น deck หนึ่งใน ที ซี จี อ่ะที่ใส่ Mystic Mine สามแล้วก็ดักอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
อืม
เห็นแล้วอ่าค่อนข้างปวดหัวเคยเอาแข่งแข่งสมัยยังสามอยู่ยิ่งเล่นเพื่อนยิ่งหายตอนนี้มันไม่อยู่แล้วนะ Mystic Mine แล้วจริงๆก็แอบอยากให้อยู่นะแบบสักหนึ่งใบ
ไม่ชอบเลยใบนี้
<laughs> สักหนึ่งใบเอามาเล่นสกายแบบฝั่งตรงข้ามแบบปูบอร์ดเยอะๆก็ Mystic Mine ครับ
หนึ่งใบก็ดีเอาไปเล่น อืม ก็อย่างนั้นก็โอเค แล้วก็อยากบอกไว้สำหรับคนที่มีแนวคิดว่าแบบแบน Maxx C เถอะ ยังมีแนวคิดนั้นอยู่นะครับ เอางี้ดีกว่า ไม่อยากพูดอะไรมาก ทุกคนเก่งละ คนเก่งอยู่ไหนก็อยู่ได้ครับ
ใช่
มันแปลว่าไม่ว่า environment จะเป็นยังไง ถ้าเราปรับตัวตามมันได้ เราก็จะ success กับทุกอย่างครับ แค่นั้นเอง เราไม่ต้องมาขอหรือโทษอะไรก็ตามที่มันเป็นปัจจัย
นี่
ถ้าเรามองคิดว่า ทุกวันเนี่ย คนที่ยังทำได้ เขาก็ยังทำได้อยู่ คนที่มี Maxx C หรือคนที่ไม่มี Maxx C เล่น
ก็อยู่ได้เหมือนเดิม
อย่างฝั่งก็ ที ซี จี อ่ะ แชมป์ก็หน้าเดิม คนติด top ก็หน้าเดิม โอ ซี จี แชมป์ก็หน้าเดิม คนติด top ก็หน้าเดิม ปัจจัยไม่ได้อยู่ที่ Maxx C หรือไม่ได้อยู่ที่ Max ไม่มี Maxx C อะ ปัจจัยมันอยู่ที่ตัวเราเองนั่นแหละ เท่านั้นเลย
พูดง่ายๆก็คือจะมี Maxx C หรือไม่มี Maxx C ไม่ใช่หน้าที่เราที่ตัดสินใจครับ
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องคิด
<laughs> เป็นหน้าที่คานุโคนามิครับเราทำได้แค่แบบปรับตัวตามมันไปเฉยๆอ่ะ
ใช่ สิ่งที่เราคิดก็คือ นั่นแหละ ทำตัวเองให้ดีขึ้น
เออ
ครับ อืม ทำไมโต๊ะท็อปถึงมีแต่หน้าเดิม ทั้งที่แบรนด์ไม่เหมือนเดิม นั่นแหละ
อ่านะครับ
ลองคิดคำถามนี้ด้วยนะครับ ฝากไปให้คิดว่าเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า
อ่าอาจจะไม่ใช่
เป็นราศีของดวงดาว หรือเป็นเพราะดวงอะไรไม่รู้
อ่า
นะครับแต่
ต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีแล้วไหมล่ะถ้างั้นนะ
อืม แต่มันเกิดขึ้นจริงนะครับ <chuckles>
อ่าวันนี้ก็มีคำถามมาถามน้องไอซ์ประมาณนี้แต่ว่า